สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอขาย เป็นตู้ปีกนกนะครับที่อยู่บนรถบรรทุก6ล้อ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ยกลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับความยาวก็อยู่ที่7เมตร50นะครับ ยกลงมาจากฮีโน่เมกานะครับ ช่วงคัสซีเทียมก็กว้างกันอยู่ที่87เซนนะครับ เป็นตู้ปีกนกนะครับเปิดด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับ ลูกค้าสนใจ จะ รับไปใช้งานนะครับก็ติดต่อทักทายกันมานะครับมีรถ รับจ้างนะครับจัดส่งกันได้ทั่วไทยเลยนะครับ สนใจ ก่อนจะตกลงซื้อนะครับหรือตกลงซื้อแล้วอยากได้รายละเอียด อยากจะให้ผู้รีวิวผู้ประกาศได้ ทำการเทสด้วยการเปิด ตู้ให้ชม นะครับก็โทรทักทายติดต่อกันมาได้นะครับสามารถ เอาหม้อแบตมาเกาะแล้วก็ เปิดระบบไฮดรอลิกเปิดปีกนกขึ้น เปิดปีกด้านข้างขึ้นให้คุณลูกค้าได้ชมได้ทั้งสองด้านเลยนะครับ นี่นะครับเปิดประตูตรงนี้เราจะมีระบบปั๊มไฮดรอลิกอยู่นะครับแล้วก็มีสวิตช์กดอยู่ตรงนี้นะครับ เอาหม้อแบตมาเกาะ ตรงปั๊มนะครับแล้วก็ กดระบบไฮดรอลิกนะครับระบบไฮดรอลิกก็จะทำงานทันทีนะครับก็จะเปิดขึ้นได้ทั้งสองด้านเลยนะครับเป็นตู้ปีกนกนะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่ 90,000 กว่าบาทนะครับ สนใจก็ทักทายกันมานะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับจะให้มีการจัดส่งนะครับ ก็จัดส่งให้ได้เลยนะครับเปิดด้านล่างก็เปิดได้นะครับ ท่อนล่างก็เป็นปีเนียมนะครับแล้วมีตัวช่วยพยุงด้วยนะครับเปิดไม่หนักนะครับเป็นกระบะอลูมิเนียมทั้งใบนะครับแต่พื้นด้านล่างเป็นเหล็กนะครับ เผื่อคุณท่านอยากจะได้ไปใช้งานเป็น ทำเป็นพวกเวทีหรือรถบรรทุก อเนกประสงค์นะครับหรือจะเป็นบรรทุกเครื่องเสียงดนตรี อะไรประมาณนี้นะครับสามารถไปดัดแปลงได้หลายอย่างหลายรูปแบบนะครับ ความยาวก็อยู่ที่7เมตร50นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ เปิดด้านท้ายเป็น2บานนะครับแต่ด้านข้างก็เปิดเป็นปีกนก ท่อนล่าง อีก60เซนนี่นะครับก็เปิดห้อยลงมาเปิดแล้วก็ขึ้นไปเดินบนนั้นได้เลยนะครับ นี่นะครับตรงจุดกลางนี่มีตัวพยุงนะครับเวลาเปิดปิดคนเดียวก็ปิดได้เปิดได้นะครับส่วนด้านล่างนะครับไม่หนักนะครับ เป็นกระบะอลูมิเนียมแล้วมีตัวโช้คช่วย รับน้ำหนักช่วยพยุงนะครับเวลายกขึ้นยกลงก็จะมีสปริงอยู่ด้านข้างตรงกลางช่วยพยุงขึ้นลงได้นะครับ แต่ส่วนตัวปีกนกท่อนบนนะครับเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ กดสวิตช์ด้านท้ายก็ได้นะครับด้านหน้าก็ได้นะครับทั้ง4มุมเลยนะครับ คุณลูกค้ากดสวิตช์ขึ้นไป ตัว ระบบน้ำมันไฮดรอลิกก็จะทำงาน ปีกก็จะกางชูขึ้นไปนะครับ ก็เปิด ได้กันแบบง่ายๆเลยครับเปิดกันแบบเท่ๆเลยนะครับนี่เลยครับสวิตช์นะครับ ยาวกันอยู่ที่7เมตร50นะครับสำหรับตู้ปีกนกใบนี้นะครับ เป็นกระบะอลูมิเนียมไม่มีรั่วเลยนะครับหลังคาไม่รั่วนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับสนใจจะรับไปใช้งานนะครับก็ติดต่อทักทายกันมา ก็ท่านหนึ่งท่านใดสนใจจะให้เปิด ให้ชมนะครับ ก็โทรกันมานะครับ ก็จะเปิดให้ชมเลยนะครับ เสียบไฟก็ นี่นะครับ เอาหม้อแบตมาเกาะปุ๊บก็กดสวิตช์ก็ เปิดขึ้นได้ทันทีเลยนะครับ ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับ ก็ถ้าอย่างไรก็ ถ้ามีความประสงค์ว่าจะใช้งานกันจริงๆ สนใจจะซื้อจริงๆ ก็ โทรกันมานะครับ สั่งให้เปิดได้ แต่ตอนนี้ยกลงมาจากรถแล้วนะครับ รถก็ได้ผลิตเป็นรถอื่นๆขายไปแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ตู้นะครับ ตู้สวยมากเลยนะครับ เป็นตู้ปีกนกนะครับ ใบต่อไปตัวนี้เป็นตู้ผ้าใบนะครับ พื้นล่างก็เป็นเหล็กทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ไม้นะครับ ตัวนี้ประกาศขายกันอยู่ที่ 58,000 บาทนะครับ สภาพสวยๆคัสซีเทียม 87 เหมือนกันนะครับ เอาลงมาจากฮีซูซุนะครับ ตัวนี้ยาว6เมตร40นะครับ พื้นสวยมากๆเลยนะครับ เผื่อท่านหนึ่งท่านใดจะไปประยุกต์ทำ เป็นเวทีคอนเสิร์ตหรือจะไปใส่รถบรรทุกของอะไรก็ได้หมดนะครับ ทำเป็นพื้นเรียบก็ได้นะครับ เป็นรถบรรทุกของบรรทุกสินค้าอื่นๆได้เลยนะครับ หลังคาไม่รั่วนะครับ พร้อมใช้กันเลยนะครับ กระบะยาวก็อยู่ที่6เมตร40นะครับ เป็นหลังคาเหล็กนะครับ พื้นด้านล่างก็เป็นเหล็กทั้งหมดนะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 50,000 กว่าบาทนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับ มีรถรับจ้างนะครับ จัดส่งกันได้ทั่วไทยเลยนะครับ สนใจอยากจะ รับชมจุดไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็ add ไลน์กันมานะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์ก็โทร 0879481821 นะครับ add ไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับ ยาวกันอยู่ที่6เมตร40นะครับสำหรับตู้ใบนี้นะครับ เป็นตู้ด้านข้างใช้ผ้าใบนะครับผ้าใบก็ยังใช้งานกันได้ปกตินะครับ ราคาประกาศขายก็อยู่ที่ 50,000 กว่าบาทไม่ผุเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ หลังคาก็ไม่มีรั่วเลยนะครับ ยาวกันอยู่ที่6เมตร40คัสซีเทียมก็กว้างกันอยู่ที่87เหมือนกันนะครับ เหมือนกับตัวตู้ปีกนกนะครับ หรือท่านหนึ่งท่านใดจะซื้อกันแบบเหมาๆทั้ง2รายการนี้ก็ราคาพิเศษพิเศษกันไปเลยนะครับ สนใจก็อย่าลืมโทรกันมานะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็แปะอยู่ด้านหน้าวิดีโอนี่นะครับ ความยาว6เมตร40นะครับ กว้าง2เมตร45ขอโทษนะครับ กว้าง2เมตร50นะครับ ตัวนี้ ตัวตู้ปีกนกก็กว้าง2เมตร50เหมือนกันนะครับ ความกว้างเท่ากันนะครับ มาตรฐานโดยทั่วไปนะครับ นี่นะครับ ตู้ปีกนก อยู่คู่กัน2ใบนี่นะครับ สนใจก็อย่าลืมโทรทักทายกันมานะครับ ตัวตู้ผ้าใบตัวนี้ยาวกันอยู่ที่6เมตร40ส่วนตู้ปีกนกยาวกันอยู่ที่7เมตร50นะครับ เผื่อท่านหนึ่งท่านใดเห็นวิดีโอนี้แล้วเผื่อจะนึกภาพออกนะครับ ว่าจะไปผลิตเป็นอะไรได้จะไปขึ้นกับรถอะไรนะครับ จะเหมาะอย่างยิ่งก็คือเป็นพวกประมาณพวกรถแห่รถเครื่องเสียงอะไรประมาณนี้ก็จะลงทุนน้อยหน่อยนะครับ เอา2รายการนี้ขึ้นเป็นตัวรถก็ ผลิตกันต่อไปได้เลยนะครับ เพราะตอนนี้เหล็กก็ราคาแพงมากๆนะครับ โครงสร้างอันนี้ก็คือ ไปเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตู้แบบผ้าใบนะครับ ยาวกันอยู่ที่6เมตร40กว้าง2เมตร50นอกนะครับ พื้นด้านล่างก็เป็นเหล็กทั้งหมดนะครับ ไม่มีผุเลยนะครับ ยกลงจาก Isuzu Deca นะครับคัสซีเทียมกว้างกันอยู่ที่87นะครับ สนใจจะมาดูก็มากันที่จังหวัดสุพรรณนะครับ หรือคุณลูกค้าอยู่ไกลๆไม่สะดวกในการเดินทางนะครับ จะให้จัดส่งนะครับ ก็จัดส่งให้ได้เลยนะครับ ก็ คุณลูกค้าก็จะได้ของไปตามนี้เลยนะครับตรงจุดกลางนั่นก็เป็นที่วางของอะไรต่างๆอะไรต่างๆ ประมาณนี้นะครับ ก็คุณลูกค้าก็จะได้ไปตามสภาพนี้เลยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมวิดีโอกันจนจบนะครับ สวัสดีครับ